ครับผมมาดูวิธีเปลี่ยนโช้คนะครับ ของ ฮอนด้าคลิ๊ก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นนี้นะครับ อ่ารุ่นนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นเพราะว่าโช้คเก่ามันมันนิ่มไป ผมจะเปลี่ยนเป็นตัว อ่า YSS นะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะเป็นต้องถอดออกหมดเลยนะครับ เพราะว่า ปกติน็อตตัวนี้มันจะมันจะถอดได้ใช่ไหมครับ จึงจะถอดได้ ทีนี้มันมันมันไม่ได้แล้วคือคือรุ่นเนี้ยมันน็อตน็อตเบอร์สิบสี่อยู่ข้างในนะครับมันเป็นต้องถอดออกหมดเลยนะครับ เนี่ยครับต้องคลายน็อตพวกนี้ออกให้หมดเลย นะครับ ถอดถังน้ำมันออกนะครับ มันอยู่ใต้ถังน้ำมันครับผมแต่ช่วงล่างเอ่อช่วงล่างเนี่ย มันจะ ไม่มีช่องเข้าเลยนะครับ นะครับ มันจะเข้าไปขันมันไม่ได้เลย ทำลำบากมากครับ ก็ขันก็ขันลำบากครับ นะครับก็ใส่ยาก ต้องถอดถังออกก่อนนะครับ น็อตจะอยู่ใต้นี้นะครับมันเนี่ยครับ มันอยู่ใต้ตรงนี้พอดีมันจะเป็นตัวเมียเบอร์สิบสี่นะครับ น้ำมันออกเสร็จนะครับ ผมมันก็จะเห็นน็อตตัวนี้ น็อตเบอร์สิบสี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ถอดตัวนี้ออก นี่เบอร์สิบสี่ ข้างล่างนี้เบอร์สิบสองนะครับ ก็ถอดออกสองอันนี้ครับ แล้วก็เอาตัวใหม่ใส่เข้าไปเลย ก็ตัวเนี้ยก็ ใส่แทนเข้าไปเลยครับ นี่ครับ ผมถ่ายคนเดียวก็เลย ต้อง ต้องพักไว้แล้วก็ถ่ายใหม่ครับผมพอเสร็จแล้วก็จะถ่ายให้ดูใหม่ครับ ครับผมทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อ่าเปลี่ยนโช้คใหม่ ฮอนด้าคลิ๊กนะครับ ปีสองพันสิบห้านะครับ เดี๋ยวโช้คหน้าครับไม่รู้ไม่รู้จะใช้โช้คอะไรดี โช้คหน้า โช้คหน้าก็นิ่มเกินตกหลุมทีก็กึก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 